การทดลองเฮลิคอปเตอร์กระดาษ
มาเดี๋ยวเรามาทำเฮลิคอปเตอร์นะครับจากกระดาษกันอุปกรณ์ก็มีนี่ครับกระดาษกรรไกรนะครับ
กรรไกร
คลิปหนีบกระดาษวิธีการทำก็คือ
คลิป
เรานำกระดาษแบบนี้นะครับ มาเขียนเส้นประแบบนี้
อ่าฮะ
นี่เสร็จปุ๊บเราก็ มาตัดกระดาษ
ครับผม
ตามรอยประแบบนี้นะครับ
ตัดเลยครับพี่เก้ครับ
ตัดเลยนะครับ
ตัดเลยครับตัดเลยครับ
ตัดแล้วกำลังตัดอยู่
ชาร์ป
เสร็จปุ๊บก็ตัดตรงนี้อีกนะฮะตัดข้างๆให้เท่ากัน นี่ฮะ
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีอย่างนี้นะ
พอตัดได้ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ พับ
ทำไงต่อครับ
นี่ครับ เราพับด้านนี้ก่อนนะฮะพับด้านนี้เอาตรงนี้เข้ามาพับมาแบบนี้นะครับ
อุ้ย ครับ
แล้วเราก็รีดให้ผมตรงนี้นะฮะ
ครับผม
แล้ว
แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งใช่ไหมฮะ
พับอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ พับเข้ามา อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ
อือฮะ
พับปุ๊บเสร็จใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วฮะ
เราได้ตรงท้ายแล้วใช่ไหมฮะเราก็มาพับด้านบนครับ
อือฮึ
พับด้านบน แบบนี้นะครับ
ครับผม พับลงมาเลยใช่ไหมฮะ
พับลงไปเลยครับ พับด้านนี้เสร็จปุ๊บเราก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็พับ ลงมาด้านหนึ่งแบบนี้ครับ
โอ้โหแหลมเลยฮะ
แล้วเราก็จะได้ นี่ออกมา แบบนี้นี่เองเห็นไหมครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เองยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอฮะ
ยังไม่เสร็จครับเราก็พับกระดาษนะครับลงมา
ครับผม
แบบนี้นะครับ
เราใช้คลิปหนีบกระดาษเนี่ยฮะ
เพื่อที่ให้เกิดน้ำหนักตรงด้านท้ายนะครับแล้วเราก็เอาคลิปเนี่ย
อ๋อ
หนีบเอาไว้
หนีบเอาไว้
นี่
ว้าว
แบบนี้ครับเราก็จะได้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้ เห็นไหมเห็นไหม
สุดยอดครับ
ครับ
น้ำเพชรขอทำเฮลิคอปเตอร์เป็นของตัวเองบ้างนะคะ
ได้เลยครับทำเลยครับ
เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงตาของน้องแพทริกทำเฮลิคอปเตอร์กระดาษกันบ้าง เริ่มด้วยตัดกระดาษตามรอยที่เราทำไว้ จากนั้นก็พับส่วนท้ายก่อนก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แม่ยิ้มอารมณ์ดีเชียวนะครับ น้องแพท หลังจากนั้นเราก็มาพับในส่วนของใบพัดทั้งสองข้าง แล้วก็พับส่วนท้ายเพื่อให้เกิดน้ำหนัก เท่านี้ก็เรียบร้อย
น้องแพทครับ
ครับผมนี่ครับสวยงามครับบินได้แน่นอนครับผมนี่ฮะ
เสร็จหรือยังครับ โอ้โห แล้วน้องแพทพร้อมที่จะทำการทดลองหรือยัง
พร้อมไหมครับพี่โยเย่ครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับไปกันเลยไป
ว้าว
แล้วตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะปล่อยเฮลิคอปเตอร์กระดาษกันแล้ว
Yeah
ตอนนี้อยู่บนชั้นสองแล้วนะสูงมากเลยนะ
อุ้ยกลัวความสูง
เอานี้ เราพี่ปล่อยก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
อันดับแรกมานับ
1
1 2 3 ลงไปแล้วเราแพ้ปล่อยบ้าง
2 3 ให้ปล่อยบ้างนะครับพี่เย่ครับ 1 2 3 ปึ๊บหมุนเลยโอ้โห
ครับ 1 2 3
เรามาปล่อยพร้อมกันเลยนะคะ
มา ปล่อยพร้อมกันเลยดีกว่า
1
นับ1 2 3
2 3 ปึ๊บ ว้าว
เย้ เย้
เพียงแค่นำกระดาษมาตัดแล้วพับแบบนี้ก็สามารถทำเฮลิคอปเตอร์กระดาษได้แล้ว และที่เฮลิคอปเตอร์กระดาษสามารถร่อนลงสู่พื้นได้นิ่มนวลแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์กระดาษตกลงบนพื้นได้ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก โดยมีคลิปหนีบกระดาษถ่วงให้เฮลิคอปเตอร์กระดาษมีน้ำหนักที่หนักขึ้น และใบพัดกระดาษที่ทำคล้ายกับใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ ใบพัดทั้งสองจะหมุนเลยทำให้เกิดแรงช่วยพยุงทำให้เฮลิคอปเตอร์กระดาษค่อยๆร่อนตัวลงสู่พื้นอย่างนิ่มนวลนั่นเอง ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1452 ลีโอนาร์โด ดาวินชีได้ศึกษารายละเอียดการบินของนก และวาดรูปจำลองต่างๆ ไว้กว่า 100 ภาพ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในยุคปัจจุบัน มีต้นแบบมาจากแนวคิดของเขานั่นเอง แต่กว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้กันในปัจจุบันนี้ก็ต้องมีการคิดค้น และพัฒนาจากนักประดิษฐ์หลายคน โดยเฮลิคอปเตอร์ลำแรกของโลกเป็นแบบใบพัดเดียว ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1939 โดยนายอิกอร์ ชิคอสกี้ ชาวอเมริกันเชื้อสายฝรั่งเศส เรียกว่า VS 300 ซึ่งเป็นต้นแบบของเฮลิคอปเตอร์ปัจจุบันนั่นเอง
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
หน้าร้อนนี้น้องอันนากำลังจะเตรียมตัวไปเที่ยวทะเล เสื้อผ้าสีสวยต้อนรับซัมเมอร์ก็มีแล้ว หมวกกันแดดก็มีแล้ว แว่นกันแดดกิ๊บเก๋ก็มีแล้ว ห่วงยางก็มีแล้ว ชุดว่ายน้ำแสนสวยก็มีแล้ว แต่เอ๊ะจานร่อนหายไปไหนนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแม่จะทำจานร่อนจากจานพลาสติกแบบนี้ให้ แต่จะทำอย่างไรติดตามต่อไปนะครับ
คู่หูทดลองวิทย์ คู่หูทดลองวิทย์
เมื่อเบรกที่แล้วสองคู่ซี้ได้ทำการทดลองเฮลิคอปเตอร์กระดาษ ซึ่งเป็นการประดิษฐ์เฮลิคอปเตอร์จากกระดาษกันไปแล้ว ในเบรกนี้ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบินอยู่ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
พี่เย่ครับ นอกจากเครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์แล้วเนี่ยนะครับ ยังมียานพาหนะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถลอยอยู่ในอากาศได้ และมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับรู้ไหมครับคืออะไรครับ
โอ้โหรู้เลยครับ
ตอบครับ
บอลลูนครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับพี่เย่ครับแล้วรู้ไหมครับว่าใครเนี่ยเป็นคนสร้างตอบครับ
โอ้โหง่ายมากสองพี่น้องตระกูลมองโกฟรีเย
รู้ได้ยังไงเนี่ยพี่เย่สุดยอ้ด
โอ
บอลลูนเป็นยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางอากาศด้วยหลักการของแรงลอยตัวและเคลื่อนที่ด้วยแรงลม มีหลักฐานการสร้างบอลลูนในประเทศจีนตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 3 ต่อมาในทวีปยุโรปมีการทดลองสร้างเป็นพาหนะใช้สำหรับเดินทางทางอากาศเรื่อยมา จนกระทั่งสองพี่น้องมองโกฟิเยได้ทดลองทำให้บอลลูนลอยสูงขึ้นถึง 500 ฟุต โดยขับเคลื่อนด้วยอากาศร้อนภายในบอลลูนเพื่อทำให้เกิดแรงยก เพราะว่าอากาศร้อนเบากว่าอากาศเย็นนั่นเอง ปัจจุบันก็ยังคงใช้ก๊าซร้อนเพื่อทำให้บอลลูนลอยไปในอากาศได้ รวมทั้งฮีเลียมและไนโตรเจน ซึ่งเป็นก๊าซที่เบากว่าอากาศอีกด้วย
น้องแพทรู้ไหมครับว่า
อืม
ฤดูร้อนอย่างนี้นะครับคนไทยสมัยก่อนนี่เขาเล่นอะไรกันครับ
รู้สิครับก็เล่นว่าวไงครับผมตามสนามหลวงเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับมีว่าวเนี่ยสีสวยๆได้ไปหมดเลย
โอ้โหน่ารักมากครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในเมืองนะครับมีสายไฟเยอะแยะมากมายเราเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวไปพันสายไฟอันตรายแย่เลยนะครับ
เราก็ไม่ต้องทำว่าวที่ใหญ่มากไงครับพี่เย่เราก็ทำว่าวจิ๋วๆตัวเล็กๆเอง
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการทดลองเกี่ยวกับว่าวจิ๋วๆกันดีกว่าดีไหมครับ
ลุย
การทดลองว่าวน้อยลอยลม
มาเดี๋ยวเรามาทำ ว่าวจิ๋วๆเล็กๆกันดีกว่านะครับ
โอเคครับเริ่มเลยครับ
อุปกรณ์ก็มีนี่ครับกระดาษแข็งนะครับกระดาษว่าวมีเชือกด้ายอย่างนี้นะครับ
แล้วก็กรรไกร
กาวอันดับแรกนะครับเราก็ตัดกระดาษแข็งขึ้นมา
อ๋อ เป็น
อันนี้นะครับกระดาษแข็งหนาๆแบบนี้นะครับเราตัดให้มันเป็นเส้นแบบนี้เห็นไหมครับ
นะฮะ
แล้วเราก็แบ่งขนาดและความยาวของแต่ละซี่นะครับให้เป็นความยาว6เซนให้เป็น3เส้น2เส้น11เส้นแล้วก็
ฮะ
5.2 เนี่ย1เส้น
ย้ำอีกครั้งตัดกระดาษเพื่อทำเส้นโครง 6 เซนติเมตร 3 เส้น 5.2 เซนติเมตร 1 เส้น 2 เซนติเมตร 11 เส้น จนออกมาเป็นแบบนี้
ตอนนี้เราได้โครงแล้วนะครับ ความยาวของโครงที่เป็นโครงยาวคือ6เซนได้มาแล้ว3อันนี้เห็นไหมครับ
อือหือ
5.2 1 อันนะครับ แล้วก็2เซนเนี่ย11อันเป็นขนาดนี้นะครับ
อือหือ
11 อันกองอยู่นี่นะครับ
เริ่มเลยอย่างแรกใช้กาว
นี่ได้แล้ว ทีนี้ เรามาติดกาวกัน
มาดูรูปของโครงกันนะครับภาพจากด้านบนภาพตัดด้านหน้าและภาพตัดด้านข้างคราวนี้ทั้งสองคู่สีก็ช่วยกันติดกาวกับเส้นโครงแต่ดูพี่โยกเยกจะลำบากนิดหน่อยก็เพราะมือที่แสนจะใหญ่โตเลยทำให้จับของชิ้นเล็กๆไม่สะดวกแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอน
แล้วเราได้โครงที่ต่อกันมาเป็นแบบนี้นะครับนี่คือกาวแห้งแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ได้มาเป็นแบบนี้
ต่อมา
ทีนี้เนี่ยอุปกรณ์ต่อไปครับก็คือกระดาษว่าวนะครับที่เรา ตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆนี่สี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้6ชิ้นนะครับแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม2ชิ้นมาน้องแพทช่วยพี่ติดกันดีกว่า
ครับผม อ่าฮะอย่างแรกเอากาวเลยนะครับ
เอาพี่ติดกาวให้
ทั้งสองคนก็ติดกระดาษเบ้ากับโครงโดยออกมาจะต้องมีหน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นก็ผูกเชือกกับเบ้าให้ปมอยู่ในระยะเศษ1/6จากด้านบน
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำว่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับติดเชือก
โอ้โหเป็นอะไรที่สวยงามมากๆครับพี่เย่ครับ
แล้วพัดลมเราก็เตรียมพร้อมแล้ว
อ่าฮะ
พร้อมที่ว่าวบินหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วกดเลยครับ กดเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมัน ให้ลมนิ่งๆแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะปล่อยว่าวจิ๋วเราขึ้นไป
โอ้โหเตรียมตัวนะครับ
1 2 3
2 3ว้า ว่าวของเราบินขึ้นไปแล้วอย่างสวยงามครับโอ้โห
นี่ นี่
ว่าวจิ๋วที่แสนสวยงาม
ฮะนี่ฮะ นี่เอาเลี้ยวซ้ายมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย ขอเสียงปรบมือกับว่าวจิ๋วหน่อยครับโอ้โห
คากิ